นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เพื่อที่จะตั้งใจในการปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ทรงอยู่ในความกตัญญู ผู้ใดที่เมตตาเราช่วยเหลือเราแม้แต่เล็กๆน้อยๆ บางคนสามารถ ที่จะทำให้ใจของเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเรา อย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อของเรา ท่านเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเราได้ อันนี้เราต้องยกไว้เป็นที่สุด ส่วนบุคคลใดที่ช่วยเหลือเราทำให้ร่างกายของเราจิตใจของเราไม่ทุกข์มากเสียเกินไป เขาช่วยบรรเทาสิ่งต่างๆ ให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ เราก็ต้องระลึกรู้ถึงพระคุณของท่านทุกๆขณะจิต ไม่ใช่การแผ่เมตตา ด้วยปากของเราอย่างเดียว มันไม่ถึง แต่ถ้าเราทำด้วยความระลึกรู้ถึงความกตัญญู แค่เราระลึกรู้กุศลผลบุญท่านก็ได้แล้ว ถ้าเราแผ่เมตตาด้วยความระลึกรู้ถึงคุณของท่านอีก จิตของเรายิ่งมีความเข้มข้น ในการที่จะแผ่เมตตาให้กับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเราแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจให้มากที่สุด ทรงอารมณ์ให้ได้มากที่สุด อย่าเอาเวลาไปยุ่งกับจริยาของคนอื่น คนอื่นจะเป็นอย่างไรมันเป็นเรื่องของเขา เขาจะดีก็ดีตามกรรม เขาจะชั่วก็ชั่วตามกรรม ดังนั้นสิ่งที่ จะฝากไว้ในวันนี้ก็คือความกตัญญู อย่าละเสียซึ่งความกตัญญู เพราะความกตัญญูจะนำให้เราเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าได้ บุคคลใดขาดเสียซึ่งความกตัญญู บุคคลนั้นกำลังปฏิบัติจิตของตัวเอง ให้ไปสู่มหานรกอเวจี ดังนั้นสิ่งนี้เราต้องอย่าส่งอารมณ์ใจแห่งความชั่วแบบนั้น เราไม่อยากไปแต่มันจะพาเราไป เมื่อตอนจิตออกจากร่าง ก็จะฝากทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ